โอเค คลิปนี้จะเป็นเรื่องของการแสดงข้อมูลนะฮะ จากคลิปเก่าเราก็ได้ทำการเซฟเรียบร้อยแล้วนะฮะ บันทึกข้อมูลลงไปแล้วนะฮะ จากตัวของ test ข้อมูลในการบันทึกลงไปได้แล้ว ทีนี้เราจะเอาข้อมูลใน list เนี่ยมาแสดงในหน้าเว็บของเรานะครับ เราปิดตรงนี้ไปก่อนนะเคลียร์ไปก่อน เราจะทำการสร้าง route ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นส่วนของ MongoDB นี่แหละ แต่เป็นฝั่ง Client นะ เราก็สร้างไปว่าเป็นฝั่ง View แล้วกัน MongoDB View พิมพ์ไปตามนี้นะครับผม MongoDB ทีนี้มันขึ้นแบบนี้มาแสดงว่ามันยังไม่ถูกประกาศนะฮะ มันไม่รู้จักนะ ใน Editor มันช่วยเรา เราก็ไปสร้าง ตรงนี้นะฮะ View ทีเนี้ยมันจะ error แน่นอน เหตุผลเพราะว่าเรายังไม่มีไฟล์นี้นะฮะ ยังไม่มีไฟล์นี้ในเรา มันก็จะงง เราก็ new มันขึ้นมา โอเค เราก็ไปกำหนดมันนะครับ แบบนี้เลยเราก๊อปมาใช้ได้เลย แล้วเราก็ลบไป เป็น get แล้วก็ผมจะใส่เป็นคำว่า from เปลี่ยนอันนี้เป็น from โอเค from player เดี๋ยวปุ๊บลงมานี่ from view ตัวนี้ก็ชื่อว่า view ทีนี้นะฮะ ในตัวของ เราตัวเนี้ยมันจะไปเรียกหาตัวของ player ในโฟลเดอร์ form เราไม่มีเราก็ไปสร้างขึ้นมานะครับ โอเค เราต้องเข้าไปที่ Mongo ก่อน จะเห็นว่ามันคู่กันนะฮะ โมเดลกับฟอร์มผมสร้างไว้คู่กันเลย ซึ่งในฟอร์มเนี่ยมันจะมี player ใช่ไหมฮะ ผมก็ไป new .js โอเค ทีเนี้ยจะเห็นว่าใน player อ่ะมันไม่มีฟังก์ชัน view เห็นไหมฮะ มันก็เลย error ทีนี้โครงสร้างของไฟล์ผมก็จะก๊อปอันนี้มาใช้เลย ง่ายดีปุ๊บ แล้วเราก็ลบออก อันนี้ก็ไม่ต้องใช้ เราจะให้มันเป็นฟังก์ชันที่ชื่อว่า view นะฮะ ตรงนี้ เราก็จะมีฟังก์ชันตรงเนี้ยมันวิ่งเข้าหาละ เห็นไหมไม่ error ละ มันวิ่งหาเจอไฟล์นี้ละปุ๊บ ฟังก์ชันนี้ ทบทวนใหม่นะครับ ก็คือว่าเรา ประกาศนะฮะในการที่จะสร้าง route ตัวใหม่นะฮะจาก route group แล้วก็เพิ่มตรงนี้ออกมา แล้วก็สร้างไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ในตัวของ route ตัวนี้เนี่ย เราไปเรียกตัว view มานะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยมันมี API ใช่ไหมเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่าเรา ไม่ต้องการให้มันแบบเป็น API อ่ะ มันเป็นแค่ฝั่ง Client แล้วก็ไปประกาศตรงนี้นะฮะ console log เพื่อให้เข้าถึง MongoDB View โดยที่เราคลิกได้เลย คลิกจากข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะฮะ model player ใช่ไหม เรา ไม่ได้ใช้โมเดล แล้วก็ใช้เป็น view โอเค อ๋อโอเค โอเค มันมีโมเดล เราใช้โมเดลชื่อเป็นเรา model view โอเค ตรงนี้ เอาละเดี๋ยวเราต้อง terminate server ตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วเรากด control ค้างและคลิกนะฮะ <coughs> เห็นไหมครับว่า เข้ามาแล้วอ่ะ มันจะหมุนติ้วๆเลย เห็นเพราะว่ายังฟังก์ชันเนี่ยยังไม่มีอะไรรองรับนะฮะ มันเป็นการแบบวิ่งเข้ามาแล้วยังไม่มีอะไรรองรับ ทีนี้เราต้องการให้มัน ไปอ่านตัวไฟล์ฝั่ง EJS ของเรานะครับ เราทำยังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวดูตัวอย่างจากสคริปต์นี้ได้เลย โอเค เราจะไปเรียกตัวของ response ขึ้นมานะฮะ แล้วก็บอกว่า ให้มันไปที่ ตรงนี้นะฮะ ให้มันไป render ตัวของ view ตรงนี้ ซึ่งเรามาดูที่โฟลเดอร์ view ของเรา ยังไม่มีใช่ไหมฮะ เราก็ new folder เลย MongoDB view แล้วก็ สร้างไฟล์นี้นะครับ เอาละทีนี้เราไปอันนี้ใหม่นะฮะ เสร็จใหม่ โอเค เอาใหม่ จะเห็นว่ามันหยุดหมุนแล้วนะฮะ คือมีการโหลดหน้า paging แล้ว แต่ว่ามันเป็นค่าว่างเพราะว่าเรายังไม่ใส่อะไรลงไป ทีนี้ เราจะ import ตัวของ Bootstrap เข้ามา แบบเป็นหน้า front page นะฮะ เราจะใช้ ChatGPT นะให้มันช่วยนะฮะ Bootstrap เวอร์ชัน5 CDN page example มันก็จะสร้างง่ายนะฮะ โอเค copy code แล้วก็มาวาง เซฟเสร็จปั๊บ โอเค เราจะได้ตัวนี้มาแล้วนะฮะ เป็นหน้า front page เริ่มต้น โอเค เดี๋ยวผมลบ h1 ไปก่อน โอเค ทีนี้เราอยากให้มันต่ำลงมาหน่อยใช่ไหมฮะ เราก็ใส่เป็น mt margin top 5 โอเค ทีนี้เนี่ยเราต้องการเราใส่เปลี่ยนคำนี้เป็น player แล้วกันนะฮะ แล้วก็คำว่า learn more นี่ผมใช้เป็นคำว่า save แล้วกัน บันทึก โอเค ผมให้มันสร้างนะฮะ example form ให้นะฮะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใช้แค่อันนี้ก็พอ ปึ๊บ วาง แล้วลองไปรันดู โอเค เราจะเปลี่ยนเราต้องการ2ค่านะครับ name กับ surname เปลี่ยนจาก id เป็น name นะฮะ ตรงนี้เราใช้ attribute ที่เป็น name จัดให้ได้ตามนี้นะฮะ จัดให้ตามนี้ ทีนี้ผมจะใส่สคริปต์นะฮะ เป็น class btn save และผมก็ไปเรียกคำสั่ง อ๋อ jQuery ยังไม่ถูก import เข้ามา น่าใช้ไม่ได้ จำ CDN ของ jQuery ไม่ได้ โอเค อันนี้วาง โอเค jQuery ทำงานนะฮะ ปกติ event save ทำงาน โอเค ทีนี้เราจะทำการดึงค่า name กับ surname นะครับ ส่งไปบนเซิร์ฟเวอร์นะฮะ แทน postman ผมสร้างตัวแปรตัวหนึ่งขึ้นมาเป็น json obj แล้วก็เมื่อกดแล้วเนี่ย เราจะไปใช้ axios นะฮะ โอเค ผมไปหา lib ของ Axios มานะ แล้วก็เอามาวางในการ import โอเค reference คำสั่ง Axios ก็เหมือนกับว่าเป็น Ajax post อย่างนั้นนะฮะ มันก็ไม่ได้ต่างกันมาก โอเค ก็อาจจะผมแวะ Axios แป๊บนึงแล้วกัน ก็คือเหมือนกับว่าเราสามารถเรียกใช้ Axios ได้นะครับ เพราะว่าเราทำการ import เข้ามาแล้วนะฮะ ตรงนี้เป็นการ call ไปหาเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งมันต้องการค่านะครับ URL เข้ามา แล้วก็ method ที่เราจะต้องการจะใช้นะครับ ซึ่งเราจะใช้ method post นะครับใช้ method post ในตัวอย่างมี method post ไหมวะก็น่าจะเดี๋ยวเราใช้อันนี้ก็ได้นะ ไม่เป็นไร ใช้เป็น method เดี๋ยวเรา โอเค URL ของเรานะครับ เราก็ใช้เป็นตรงนี้ แค่นี้นะครับ เราก็จะสามารถที่จะชี้ผ่านไปได้นะฮะ แล้วเราก็ใส่ JSON object ลงไปนะครับ ตรงนี้ แล้วฟังก์ชันเรานะครับ ต้องเรียกเป็น await เพื่อที่จะเหมือนกับรอให้มันทำงานเสร็จก่อน ค่อยไปบรรทัดถัดไปนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าขึ้นสีแดงแสดงว่ามันใช้งานไม่ได้ เราต้องให้ฟังก์ชันเราเป็น async ก่อนนะฮะ โอเค ประมาณนี้ เราก็ส่งค่านี้ขึ้นไป ทีนี้ค่าที่ส่งไปเนี่ย มันจะเป็น single นะฮะ ก็คือเป็น object แบบนี้ เราก็ทำการ get ค่านะครับ จาก name กับ surname ออกมา โดยที่อ้างอิงโดยใช้ jQuery ได้นะฮะ ตรงนี้ อันนี้ผมจะเขียนแบบไม่ validate แล้วกัน เอาแบบตรงๆก่อน ปุ๊บ เราอ้างอิงไปที่ name อ่ะ input ก่อน input Name เท่ากับ ชื่อ name นะครับ dot value get value มันออกมานะฮะ ต่อไป surname เหมือนกันเลยตรงนี้ก๊อปได้ แต่ว่าเราต้องการเปลี่ยนเป็น surname โอเค ทีนี้ test ก่อนว่าค่านี้มาหรือเปล่านะฮะ console log ลงก่อน แล้วก็อย่าลืม return false ก่อน เพื่อไม่ให้มันทำบรรทัดถัดไปนะฮะ ยังไม่ส่งไป เดี๋ยวลอง เห็นไหมครับ ค่า test ของ name กับ surname มาแล้วนะ โอเค ทีนี้ ทดสอบการส่งข้อมูลนะครับ ว่ามัน ออกไหม โอเค ส่ง Data ส่งมาแล้วนะครับผม จะมี response data กลับมานะว่าสำเร็จแล้วนะครับ โอเค เอ้ย แต่ว่าเห็นไหม มันขึ้นมาเป็นแบบมีการ insert จริง แต่ว่าเหมือนกับเคสคลิปก่อนเลยว่าไม่มีค่าส่งไป เห็นไหมฮะ เหตุผลคืออะไร เหตุผลคือว่า เราส่งมันตรงๆเลยใช่ไหมครับ ตรงนี้ โดยที่เรายังไม่ได้ใส่ค่า เดี๋ยวผมให้ทวนให้ดูตรงนี้นะฮะ ตรงเนี้ยคือ body เพียวๆเลย ตรงเนี้ยคือ body เพียวๆเลย ที่เราส่งขึ้นไป แต่ว่าที่เราจะส่งไปเราต้องส่งผ่านตัวของ JSON object นะฮะ เราเลยจะต้องทำการ มี JSON object ก่อน แล้วเอาตรงเนี้ยครอบลงไปทีหนึ่งนะฮะ ครอบไปก่อน เดี๋ยวจะงง เดี๋ยวตรงนี้ผมใช้เป็น pack แล้วกันนะ pack สร้างตัวแปรเนี้ย เป็น pack ใส่ โอเค ก็คือว่า pack JSON object ในนี้จะมี JSON object นะฮะ เก็บ name กับ surname เพราะว่าหน้าที่ของ JSON object ตัวเนี้ย จะถูกนำไปใส่ นะฮะนำไปใส่ สิ่งที่อยู่ภายใน body นะฮะ โยนเข้าไปใน create ซึ่งสิ่งที่อยู่ภายใต้ JSON object จะถูกบันทึกเข้าไปตาม field ที่เรามีใน database นะครับ ทวนอีกทีหนึ่งคือตรงนี้ โอเค ตัว point ผมไม่ใส่ช่างมันนะ เพราะว่า default เป็นค่าว่าง ไม่เป็นไร ช่างหัวมัน ต่อไปก็ ผมทำการลองไปรันใหม่ บันทึกใหม่นะครับ เห็นไหมครับ เราได้ค่า test ของ name กับ surname มาแล้ว ส่วน point ก็ปล่อยมันนะฮะ ไม่ต้องสนใจ นี่ก็คือเป็นการบันทึก form นะครับ แต่คราวนี้เห็นว่าพอเราบันทึกเสร็จปั๊บเนี่ย มันไม่มี alert อะไรเลยเห็นปะเราก็สามารถไปใส่ alert ได้นะถ้ามันบันทึกแล้วอะผมก็จะใส่แบบง่ายๆก่อนเลยไม่ต้อง switch alert switch alert นะครับ ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ใน playlist ของผมดูได้เลยบันทึกแล้ว ทีนี้ผมก็ใช้คำสั่ง location reload เพื่อที่จะแบบรับค่า step ถัดไปนะครับ test test บันทึกแล้ว เห็นไหมครับ เราก็ได้ form แล้วนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวต่อไปจะดูเรื่องของการ list ข้อมูลออกมานะครับผมจะเอาไว้ list ไว้ข้างล่างเนี่ยเนาะว่าทำยังไงนะครับ